ครับ เอายังครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับ
นี่ซัมซุง
อ๋อ
เออ LG LG
ไม่ใช่ครับ LG ครับเนี่ย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวช่างแมวงงรุ่น แปดจุดห้า กิโลนะครับรุ่นนี้นะครับอ่ะช่างแมวใกล้ๆหน่อย ดับเบิลยู เอฟ ขีด ที แปดห้าหนึ่งศูนย์ ที ดี นะครับ อาการเปิดแล้วกัน น้ำเข้าเต็มน่าจะซักไม่ได้เนาะ ก็เปิดนะครับ เครื่องนะครับ
จะต้องเปิดดูมั้ง
อะไรผมมีเทคนิคผมมีเทคนิค เราต้องต้องแกะเอามาดู น้ำเข้านะครับ สั่งงานได้ปกตินะครับ แต่ไม่ยอมซักนะเฮีย
ใช่ ไม่ปั่นไม่หมุน
อ่า อ่าไม่ปั่น ใกล้ยังยังไง ใกล้ๆเลย ดูตัวเลขใกล้ๆเลย ถ่ายไว้เผื่อเผื่อเวลาซ่อม เวลามันเสีย บาง <laughs> ทีถ่ายไว้ครับเผื่อเวลาซ่อมอาการเขาเสีย
โอ้ดีนะไม่รื้อเองมันคิดว่าสายขาด
มันจะมีสองชุดชุดหลังกับชุดหน้า
ผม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 ดูผมก็พยายามเปิดดูไอ้ตรงนี้นะเอ๊ะมันมีอะไรสัมพันธ์กับแม่เหล็กเปล่าก็ไม่เห็นนะ
อ่า มันผุหมดนะครับส่วนมาก ก็ทำมาเพื่อเพื่อให้เสียโดยเฉพาะ
อ๋อ จงใจอ่ะ
<laughs> ปากก็ไป save นั่นแหละ <laughs> แต่มันก็เสีย
มันมันมีไว้เพื่ออะไรอ่ะตัวนี้
อ่า save save เวลานี่ไงเวลาเปิดฝาไง เวลาปั่นแห้งอะครับ
อ๋อ
ให้เขาตัดนะครับ
อ๋ออ๋อเออ
ไม่ให้มือ
เวลายกฝามันจะตัด
ใช่ครับเดี๋ยวลองดู อ่านี่สามสิบห้า รอน้ำนะครับ อะไรมีปั๊มเร็วหน่อย
ผมก็ลองกดล้าง มันมันก็ไม่หมุน
อ๋อไม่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 
กดลิ้นซะมันก็ไม่หมุน
ครับไม่ได้หมดแล้วครับ
กดสปินก็ น้ำออก
น้ำออกแต่ไม่ปั่นแห้ง
อ่า ไม่ตัด
ครับ จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเลยใช่ไหม ได้
นี่ต้องหาแม่เหล็กมาติดอยู่นะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนฮะ นี่ฮาร์ดดิสก์เราลงหมดยัง
ยังมั้งกล่องมันอยู่ไหนฮะละโคตรเอา
ในรถเหรอ
นี่เลยครึ่งชั่วโมงเอ้ยดูพัดลมได้ไหม
อืมนะครับ
เฮ้ยนี่นี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อครับครับชัดชัดเดี๋ยวค่อยดูครับ อ๋อนี่เล็กๆไว้เลยนะครับ
ใช่มันมันตัด
อืมน่าจะมีตัวไหนลงพื้นสมัคร สายลงดินพื้นน่ะ
มันมีมันมีไอ้ตัวแอร์ตัวนั้นอ่ะ ไอ้ตัวแอร์น่ะมัน
อืม
ช่างเขาจำไปเป็นไฟสนามอ่ะ อ่าแล้วตอนทำ ทำหญ้าเนี่ยครับ ช่างสวนเนี่ย สั่งขาด ขาดทีนึงแล้วใช้เทปพัน
อืม อื
อ่าผมก็เลยไม่รู้ว่าหลายปีนะไม่รู้ว่าจะตัดไปไหน
ม ครับ ครับครับ เดี๋ยวต้องดูอีกที อ่าเดี๋ยวดูอาการนี้ก่อน ใกล้ๆช่างแม่ ใกล้ละใกล้จะเต็มละ เมื่อกี้ขับมาเข้าถูกซอยแล้ว ปากซอยพอดี อ่า อ่าซักได้นะครับซักได้อ่าแล้วก็จะโชว์ว่า
ดี วี
D อ่า dE นะครับ
ดี อี
แล้วก็คือสวิตช์แม่เหล็กประตูนะครับของ LG รุ่นนี้ จริงๆเขาจะอยู่ตรงประตูนี้นะฮะตอนนี้เขาหายไปแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวช่างมันจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยว เช็คแรมก่อนจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้ก็ให้เขาลองไปก่อน
ไม่ต้องดึงปลั๊ก
อ๋อไม่ต้องครับ ดึงปลั๊กเดี๋ยวอาการเขาจะหายครับ แกะดูที่โปรแกรมนะครับ อืม อืมนี่มันก็เงียบเองครับ อืมต้องดูถึงข้างในนะครับ แกะออกมา อืม มันก็จะมีสวิตช์อยู่นะครับ เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ดูกันให้เห็นชัดๆนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ อ่า อ่าจะเป็น lead sensor switch นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเอาแม่เหล็กมาผ่านนะครับช่างแมวก็ใช้ไขควงนี่แหละครับ ผ่านได้ไหมอ่านี่ครับ ไขไขควงจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ ก็เขาจะต่อ สั่ง
อ๋อ
lead sensor ได้นะครับ เป็นการ test นะครับว่าใช้ได้ไม่ได้อ่า อ่าได้ อ่า แม่เหล็กเคลื่อนที่นะครับ พอดีมันต้องใช้เป็นแม่เหล็ก แรงๆนะครับ นี่แม่เหล็กแม่เหล็กมันอ่อนนะครับ โอเค ก็อาการนี้ก็เป็นที่สวิตช์แม่เหล็กหายนะครับ เป็นแนวทางในการเช็คตรวจซ่อมนะครับของเครื่องซักผ้า LG นะครับ โอเค
เดี๋ยวพวกนี้ต้องใช้แม่เหล็กตู้เย็นเลยแปะใช่ไหม
ต้องแรงๆครับฮาร์ดดิสก์ครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้มีฮาร์ดดิสก์เก่าไหมครับ
ไม่มี
หาที่รถกัน
ต้องเป็นแผ่นเหรอ หรือว่า
พวกแม่เหล็กไอ้พวก รองเท้าทหารอะไรก็ได้ แม่เหล็กแรงๆครับ ส่วนมากผมจะแกะจากฮาร์ดดิสก์เก่าแล้วครับ
มันจะเป็นแผ่นหรือเป็นก้อนครับ
ได้หมดครับ
แล้วมาแปะตรงประตูได้
ใช่ครับ แผ่นใส่ก้อนได้หมดครับแต่ส่วนมากตัวนี้จะเป็นแบน
แม่เหล็กที่แบบเด็กเล่นไม่ได้
ๆไม่ไม่แรงครับ
ไม่อ๋อ
ไม่ต่อครับ แรงไม่ถึง ประกอบกัน
แม่เหล็กแรงๆนี่ที่ที่ฝังนิ้วเล่นไฮโลอะไร
ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใส่ไว้ในลำโพงอะไรพวกนี้
ใช่ไม่แรงมันก็ไม่ต่อ ประกอบไม่กลับอ่ะ
เปิดให้ดูว่ามีเซ็นเซอร์
ใช่ใช่ ไม่บางคนเขาไม่รู้ไง บางคลิปเขาไปบอก ชอบอะไรดูดๆอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่ดู เขาไม่เข้าใจ ไม่รู้เออจริงๆแล้วมันมี lead sensor ครับ lead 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 switch เป็นสั่ง เหมือนสวิตช์ไฟฮะต่อด้วยแม่เหล็กแค่นั้นเอง อ่ะโอเคครับมาใช่ไหมใช่ไหมขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า อาการ สวิตช์ แม่เหล็กประตูหายนะครับก็หวังว่ามีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คตรวจซ่อมนะครับสวัสดีครับ